ส่วนสถานการณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออกนะครับจากข้อมูลล่าสุดพบว่าที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนพบผู้ป่วยติดเชื้อมากที่สุดในประเทศไทยนะครับตอนนี้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ต้องเร่งลงพื้นที่นะครับไปกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเพราะว่าล่าสุดเองก็มีนักเที่ยวต่างชาติที่ติดเชื้อไข้เลือดออกด้วยครับ
ค่ะไปที่อำเภอปายนะคะล่าสุดทางผู้นำท้องถิ่นและพลังมวลชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะร่วมกันปฏิบัติการตามแผนกวาดล้างอาชญากรยุงลายคุณผู้ชมหลังพบว่าตอนนี้ที่อำเภอปายมีการระบาดหนักของไข้เลือดออกสูงที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะคะในอำเภอปายค่ะบอกว่าสถานการณ์การระบาดไข้เลือดออก1 กันยายนนะคะพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกแล้ว184 รายด้วยกันก็กระจายอยู่ในพื้นที่ทั้ง7ตำบลนะคะและก็พบมากที่สุดในตำบลเวียงใต้ถึง72 รายขณะที่วันที่5ถึง16 กันยายนนี้คุณผู้ชมคะจะมีนักเรียนจากทุกอำเภอในแม่ฮ่องสอนรวมไปถึงบางอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่เข้าฝึกอบรมนักศึกษาวิชาทหารหรือว่ารด.เนี่ยแหละค่ะที่อำเภอปาย600 คนก็เลยกลัวว่าจะมีความเสี่ยงต่อการรับเชื้อและแพร่เชื้อเพราะว่ายุงลายก็เป็นพาหะในการนำโรคนะคะตอนนี้อำเภอปายก็เลยจัด เรื่องของการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายให้ต่อเนื่องพร้อมกันไปจนถึง 4 กันยายนเลยค่ะ
ครับก็คือนอกจากจะมีประชาชนในพื้นที่ที่ติดเชื้อไข้เลือดออกแล้วนะครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่เดินทางมาเที่ยวเนี่ยก็ติดเชื้อด้วยตอนนี้ก็ส่งตัวนะครับไปรักษาที่โรงพยาบาลที่จังหวัดเชียงใหม่ก็หลังจากมีข่าวนี้ออกไปนะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็วิตกกังวลนะครับต่อการระบาดแต่คือส่วนใหญ่เองเขาก็ยังไม่ได้เดินทางกลับประเทศนะครับยังคงท่องเที่ยวกันต่อแต่ตอนนี้อาจจะต้องป้องกันกันไว้ก่อนนะครับก็คอยฉีดยากันยุงนะครับคอยทายากันยุงเพื่อป้องกันไม่ถูกยุงกัดครับ
ค่ะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ